เดี๋ยวนะครับบ่ายโมงตรงนะครับเหรียญ KUB Coin จะเปิดให้ซื้อขายนะครับ ผมเข้าไปเมื่อกี้นี่ล่มนะครับล่มเลยนะครับ เข้าไม่ได้เลยนะครับ มีคนแข่งกันซื้อนะครับ แข่งกันซื้อเหรียญ KUB Coin นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูจะได้ไหม โอ้โหนะครับ มีคนเข้าจำนวนมากนะครับ ตอนนี้เขาเขาแข่งกันเอาราคานะครับ ราคาแรกนะครับ ติดปัญหาว่ามีคนซื้อจำนวนมาก มีคนเข้าไปใช้งานจำนวนมากนะครับ ที่จริงมันไม่น่าจะเป็นแบบนี้ได้นะ นี่นะครับโอ้มาได้แล้วนะครับ มาดูครับเหรียญ KUB Coin เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะซื้อดูนะครับ ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ ยังไม่มาเหรอ แห่เข้ามาดูเฉยๆใช่ไหม โอเค โอเค รับทราบนะ รับทราบนะครับ ไหนล่ะ ไม่มีใครกล้าซื้อเลยเหรอ แอบมาดูราคาเฉยๆใช่ไหม เงียบกริบเลยนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ เขาบอกว่าบ่ายโมงนะครับ เหรียญ KUB Coin จะเปิดให้เทรดนะครับ ซึ่งตอนนี้นี่ ไม่มีใครกล้า กล้าซื้อเลยทำไมเงียบจังเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ สามสิบ ครับ เริ่มต้นที่ สามสิบ นะครับ ซื้อดูราคาที่ สามสิบ เราซื้อสักเงินสักเท่าไหร่ดีนะ หนึ่ง เอาสัก สองร้อย บาทเนาะ อ่า สองร้อย บาทนะครับ สามสิบ นี่นะ สามสิบ นะครับ ก็ได้หกนะ หก สามสิบแปด นะครับ ผมจะเป็นคนแรกที่เข้าไปซื้อหรือเปล่า บ้าหรือเปล่าเนี่ย ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรมานี่ตายเลยนะนี่ สองร้อย บาทนะครับ ซื้อ ซื้อ สามสิบ เนาะ เอาซื้อมันเลยนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ไม่มีใครซื้อเลยเหรอ วอลลุ่มศูนย์เลย เอาผมซื้อ สองร้อย บาทนะ ผมซื้อเลย เอาคนแรกก็คนแรกนะ เอาเลยเนาะ นะครับ สองร้อยนะ ไม่ใช่ สองพัน นะ โอเคครับ ซื้อครับ ยืนยันออเดอร์ครับ โอเค สร้างออเดอร์ limit เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ หายแล้วเงินหายแล้วนะครับ จาก สองพัน นะ เงินตัวนี้ผมเทรดเล่นนะครับ จาก สองพัน เหลืออยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ มันน่าจะมีคนเอาไปกินแล้วนะเนี่ยนะ มีคนขายให้ผมแล้วใช่ไหมเนี่ย ออเดอร์ ดูออเดอร์นะครับ ว่ามีใคร เออ หายแล้วนะครับ แสดงว่า เอาไปกินเรียบร้อยครับ ซื้อสำเร็จนะครับ โอเคนะครับ เริ่มจะมาแล้วนะครับ เริ่มจะมา ถ้าสมมติว่าเปิดให้ซื้อ สามสิบ นี่ ราคาดิ่งลงมาเหลือ สิบ บาท ห้าบาทนี่ตายเลยนะ ผม ผมซื้อไปนะครับ สามสิบ เมื่อไหร่มันจะขึ้นมาถึงนะครับ ผมซื้อเลยนะครับ สามสิบ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ราคาเริ่มต้น สามสิบ ถือว่าถูกนะครับ ถูกมากนะครับ สามสิบ บาทนะครับ ถ้ามีคนซื้อเป็น สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ไป เราก็จะได้กำไรนะครับ ถ้าคนซื้อ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด เนี่ย ก็ติดดอยนะครับ ผมจะทดสอบด้วยเงินจริงให้ท่านดูนะครับ ตอนนี้เงินผมหายไปเรียบร้อยครับ มาดูที่ wallet ครับ ผมซื้อได้ไหมนะครับ wallet นะ อ่า เงิน เงินนะครับ เงินไหนล่ะ เหรียญ KUB Coin นะครับ ตอนนี้ผมมี สิบสาม สิบสาม ครับ แล้วเงินเมื่อกี้มันหายไปไหนนะ ผมเทรดไปแล้วเงินมันหายไปไหนออเดอร์ก็ไม่มีขึ้นนะครับ มันเจ๊งหรือเปล่าเนี่ย นะครับเทรดนะครับรัด ไม่มีออเดอร์ที่เปิดไว้ no นะครับไม่มีไม่มีออเดอร์แล้วเงินผมหายไปไหนล่ะ เงินเหรียญ KUB Coin ก็ไม่ได้นะครับ KUB Coin ก็ไม่ได้แต่เงินหายใช่ไหมหรือเข้าใจผิดเองนะครับ มาดูนะเหรียญ KUB Coin ไอ้สิบสามเหรียญนี่มาจากไหนครับ สิบสามเหรียญเขาแจกนะครับ Bitkub เขาแจกฟรีสิบสามครับนะครับ แจกฟรีทำไมนะครับก็คือคนที่มีการเทรดหนึ่งบาทขึ้นไปนะครับก่อนเดือนพฤษภาคมแล้วเขาจะก่อนวันที่สิบสองพฤษภาคมนี่นะเขาจะให้ เขาจะให้ฟรีนะครับเป็นเหรียญ KUB Coin แจกฟรีเลยนะครับคนที่คนไหนที่เทรดในเว็บเขานะครับเขาให้มาสิบสามนะครับแต่เมื่อกี้นี่ผมซื้อมันน่าจะเป็น มันน่าจะขึ้นมาแล้วนะมันน่าจะเลยสิบสามครับนะครับทำไมมันหายไปเลยมันไม่มีนะหรือมันยังไม่ขึ้นนะแต่ตอนนี้เงินผมยังไม่ขึ้นนะครับแต่ออเดอร์ก็ไม่มีนะครับไม่มีออเดอร์เลยนะครับเทรดดู เทรดได้ละสามสิบ ผมซื้อแล้วมันหายเข้าป่าไปเลยหรือไง เดี๋ยวผมออกเว็บใหม่นะครับผมออกใหม่นะผมออกใหม่ เดี๋ยวผมจะเข้าไปใหม่นะครับ ปึ๊บเข้าไปนะครับ แอป Bitkub เนี่ยผมชอบตรงที่ว่ามันให้ล็อกอินก่อนนะครับให้ล็อกอินก่อนที่จะจะเข้าไปซื้อขายนะครับแล้วก็เปิดยืนยันลายนิ้วมือได้ด้วยนะครับมันปลอดภัยดีนะถ้ามีคนขโมยมือถือเราเนี่ยมันก็ถอนเงินจากของเราไม่ได้นะครับส่วนแอปอื่นเนี่ยมันโดน โดนไอ้ มันเข้าไปได้เลยนะครับ volume สามสิบเจ็ด เค หมายความว่าเท่าไหร่หลายหมื่นหลายพันแล้วไม่ต้องแสดงอีกนะครับ โอเค รับทราบโอเคมีการซื้อเรียกเปลี่ยนแล้วครับ ไอ้ต้องการซื้อเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับไอ้ต้องการขายสามสิบ เมื่อกี้ผมซื้อไปสามสิบนะครับเรียบร้อยเลยนะ มีคนมี volume ซื้อขายเยอะแยะแล้วนะครับมีมาแล้วนะ สูงสุดคือสามสิบห้าครับต่ำสุดคือสามสิบที่มีการกล้าซื้อตอนนี้นะครับ อ่ามีการซื้อขายที่สามสิบถึงสามสิบห้านะเมื่อกี้นะครับตอนนี้ออเดอร์ขึ้นมาแล้วนะครับ ในออเดอร์ผมเป็นยังไงมันมันน่าจะ hang นะเมื่อกี้นะครับในตอนนี้ผมกดแล้วมันยังไม่ไปอยู่เนี่ย buy limit นะครับสามสิบโอ้ก็ยังไม่ได้โอเคโอเคยังไม่ได้นะครับ ออเดอร์เนี่ยคือผมต้องการซื้อนะครับมันยังไม่ได้นะครับสิบสามนาฬิกาสามนาที ยังไม่ได้เลยนะ ไหนล่ะก็ค้างนะครับ มันค้างนะครับมีคนใช้เยอะนะครับ โอ้โห ค้างเลยนะครับตัวนี้ผม limit ไว้ที่สามสิบนะครับยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ราคาตลาดเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะดูก่อนนะครับ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้าจุดเก้าเก้า เนาะเดี๋ยวผมจะซื้อแบบ market เลยนะครับเขาซื้อกันที่สามสิบนะครับผมจะซื้อเอาในราคาสามสิบนี่แหละนะครับผมอยากได้นะผมอยากลองให้ดูนะครับอยากลองดูนะ แต่มันช้ามากนะครับเพราะว่ามันคนใช้เยอะนะครับกำลังแข่งกันมาเทรดเหรียญ KUB Coin ครับเป็นเหรียญใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะยกเลิกออเดอร์นี้ไปนะครับ cancel ไปนะครับ เอ้า cancel ยังไม่ออกเลย อ่ามันช้านะครับรอแป๊บนึงนะครับ โอ้โห โอเคยกเลิกครับโอเคครับ ราคาซื้อที่ สามสิบ เนี่ยมันค้างหรือเปล่าเนี่ยถ้ามันค้างที่ สามสิบ น่าจะดีไปนะ มาดูเทรดนะครับ เรามาเทรดนะครับ กลับมาที่หน้าเทรด ตอนนี้ในแอปแอปในมือถือนะครับ ผมเทรดในมือถือนะ มัน มันก็จะพอใช้ได้นะครับ แต่ถ้าทางที่ดีก็คือใช้ในเว็บจะดีกว่านะครับ ไหนล่ะ โอ้ย ค้าง ค้างนะครับ ด้วยเหตุการณ์ที่ว่าคนแห่เข้ามาซื้อเหรียญใหม่นะครับ อ่า มาแล้วครับหน้าเทรดครับ เอาทำไมเงินผมหายล่ะ ไป หนึ่งพันเก้าร้อย นะ หายไปไหนล่ะ อ่า ทำไมไม่คืนมานะครับ เพราะปกติเงินผมมีอยู่เยอะกว่านี้นะ ผมยกเลิกไปแล้วทำไมมันเงินยังไม่คืนมา Bitkub เคยมีคนแห่เข้ามาซื้อแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ซื้อเหรียญ KUB Coin นะ ซื้อเหรียญอื่นๆนะครับ ตอนบิตคอยน์ที่กำลังบูมนะครับ มันทำให้เว็บเขาค้างแบบนี้เลยนะครับ คนที่ติดดอยก็ติดดอยเยอะแยะนะครับ จนเขาติดแคมเปญอันหนึ่ง ติดอะไรนะ เขาอยากติดแฮชแท็กนะ นึก นึกถึงติดดอย นึกถึง Bitkub เพราะว่า เพราะว่าเป็นแบบนี้ไงนะครับ ก็คือเข้ามาเทรดแล้ว แต่ว่ามันยกเลิกออเดอร์ไม่ทันนะครับ อย่างเช่นออเดอร์แบบนี้เนี่ย ถ้ามีคนขายราคามันร่วงลงนะ แทนที่จะรีบขายนะครับ ผมเข้ามามันไม่ได้นะครับ เห็นไหม มัน fail เห็นไหม มันเข้ามาทำการซื้อขายไม่ได้นะครับ ถ้าคนเข้าเยอะๆแบบนี้นะครับ มันก็แย่กับเราสิ ถ้าเราต้องการซื้อขายในราคาที่เราต้องการในตอนนั้นนะครับ ในตลาดขาลง แต่เราเข้ามาขายของเราไม่ได้นี่ครับ เคยมีมาแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้ก็เป็นอีกแล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลองซื้อเหรียญ KUB Coin ให้ดู เอาใหม่นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว KUB Coin สามสิบ ยังอยู่ที่ สามสิบ นะครับ ยังไม่มีใครเปลี่ยนเลยนะครับ สามสิบ นะครับ ยัง สามสิบ อยู่เลย เดี๋ยวผมจะเอา สามสิบ เลย ผมจะซื้อแบบ อ่า เอาทำไมเงินมันคืนมา มาดูใน wallet ก่อนสิ มันได้หรือยัง นี่ KUB Coin โอเค ได้แล้วครับ ได้แล้ว โอเค แสดงว่ามันซื้อขายสำเร็จแล้วนะครับ total คือ สิบเก้า ครับ สิบเก้า KUB Coin เมื่อกี้ผมมี สิบสาม ใช่ไหมครับ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ผมซื้อผมได้ หก KUB Coin นะครับ คือเขามี สิบสาม มาให้ ผมซื้อไป หก นะครับ ผมได้ หก นะ เพราะว่าผมซื้อได้เงิน สองร้อย บาทนะครับ ผมก็ได้มาเป็น สิบเก้า KUB Coin นะครับ แต่ผมทำไมผมเข้าไป cancel order ได้ล่ะเมื่อกี้นี่ ออเดอร์นี่ ผมไปยกเลิกได้นะครับ ทั้งที่มันเทรดไปแล้วนะครับ แสดงว่ามัน hang มันค้างนะนี่ แสดงว่าโอเคครับ ผมได้ ได้ซื้อนะครับ ผมได้ซื้อไปเรียบร้อยครับ เหรียญ KUB Coin นะครับ มาดูว่าราคามันจะดิ่งลงมาเหวหรือว่าจะขึ้นไปนะครับ ถ้ามันขึ้นไปเนี่ยผมก็โอเคเลยนะเนี่ย ขึ้นไปสัก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน น่าจะดีนะนี่ ผมก็จะได้กำไรนะครับ ถ้ามันลดลงมาเหลือ ห้า บาทนี่มันอยู่ทั้งนั้นทั้งปีทั้งเดือนเนี่ยผมแย่แน่ๆนะครับ แต่เงิน สองร้อย นะครับ เงิน เงินที่ใช้ในการเทรดคือเงินที่ไม่ได้ มันหายไปก็ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่เดือดร้อนนะครับ คือผมจ่ายไปเลย สองร้อย นะครับ โอเคนะ อ่าก็ขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้ขายนะครับ ผมเทรดเดือนนี้เนี่ย ผมจะได้ขายที่ตอนไหนครับ ตอนนี้มีคนซื้ออยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ ทั้งที่ผมซื้อไว้ สามสิบ ใช่ไหมนะครับ ยังมีใครไม่รู้กล้าซื้อที่ สามสิบห้า นะครับ นี่ สามสิบห้า เห็นไหมครับ สามสิบห้า บาทนะครับ ผมซื้อได้ สามสิบ นะครับ ตอนนี้ราคาร่วงลงมาครับ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ มันน่าจะลงมาอีกหรือเปล่านะ ตอนนี้นะครับเหรียญใหม่นะยังไม่มีใครรู้นะครับ เราลองซื้อขายกันดูก่อนนะครับ โอเคครับ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมารอรอดูราคาครับ เดี๋ยวเวลามันขายนี่ขายยังไง เดี๋ยวผมจะมาขายให้ดูนะครับ ว่ามันขายได้ไหม แล้วมันถอนเป็นเงินสดเงินไทยนี่ได้ไหมนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมว่าเงินผมหายทีแรกนะผมตกใจหมดเลยนะครับ นึกว่าสองร้อยหายฟรี ที่ไหนได้นะ เทรดได้อยู่นะครับ เพียงแต่มันค้างนะครับ เพราะว่าผมเข้ามาช่วงแรกๆนะครับ ช่วงที่คนเข้าใหม่ๆนะครับ ตอนบ่ายโมงพอดี มันก็เลยคนเยอะนะครับ ออเดอร์มันค้างนะครับ ที่จริงมันขายให้ซื้อขายให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังค้างอยู่นะครับ มีคนแห่เข้ามาซื้อ คนแห่เข้ามาเยอะมากนะครับ อ่าโอเคครับ พอใจแล้วนะครับ มีเงินทั้งหมดนะครับ สิบเก้า ครับครับ สิบเก้า ครับคอยนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ก็รอขายนะครับ รอขายนะ อ่าโอเคครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ